สวัสดีวันหยุดค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะเท่าไหร่อะ <laughs> ตั้งอันนี้แบบไม่ใช่ระบบ 10 โมง 40 นาที ตั้งระบบแบบว่าประหยัดแบตไงแบบว่าถ้าพลิกข้อมือมันจะเห็นเวลาใช่ปะแต่อันเนี้ยพลิกข้อมือแล้วไม่เห็นเวลาเพราะเป็นระบบประหยัดแบตก็เลยต้องกดเอา ไปซื้อของมานะคะ ทั้งร้าน อีก้าแล้วก็คูปวันนี้วันพุธเนาะแล้วแบบตอนไปซื้อเป็นประมาณใกล้ 10 โมงเช้าแล้วแล้วแบบ คนไม่เยอะเลยดีมากเลย ซื้ออะไรบ้างก็ สัพเพเหระ <laughs> หมดไปเท่าไหร่ เออ ร้านแรก หมดไปเท่าไหร่ ร้านอีก้าร้านแรกหมดไป230 Swedish krona เอ้ยไม่ใช่สิ อันนี้ร้านคูปอันนี้ร้านที่สอง แล้วก็อีกร้านหนึ่งหมดไปเท่าไหร่ ก็ซื้อกาแฟด้วยนะ อันนี้พี่แอนเขาฝากซื้อด้วย แล้วก็อีกอันหนึ่งเราก็จะซื้อไปให้เพื่อน ซื้อเหมือนกันไหมเนี่ย เอาเหมือนกันอีก เออเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่า
เออ Nu jävlar.
สามีเพื่อนนะเนาะโอ้แล้วก็ซื้อของใช้แล้วก็ซื้ออันเนี้ยสำลีเช็ดหน้า เพราะว่าสำลีเช็ดหน้ามันหมดแบบหมดแบบวันก่อนก็เลยแบบนี่ขาดแคลนสำลี2 วันละไม่ได้เช็ดหน้าเช็ดไม่เช็ดนี่คือรอยสิวเยอะมากเลยเพราะว่าบีบบ่อยในช่วงนี้ อีกร้านหนึ่งนะคะ หมดไป 355 Swedish krona 60กว่าเดี๋ยวต้องลบของฝากออกนะ
Vad står det skum?
ฮะ
Det är skum.
มาเปิดกล่องก่อนมาดูอันแรกก่อนซื้อแว่นตากันแดด แต่ซื้อยี่ห้อ Guess นะ แล้วเป็น UV 400 เดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไง โอ้โหกล่องสีสวยจังเลยกล่องสีอะไรวะแดงปะวะ อันนี้เราแค่ใส่รอสวยกล่องละสวย มาโคลีนแปลว่าอะไร ทำไมต้องมีมาโคลีนด้วย มีภาษาสวีดิชไหมมาโคลีน English ร้าน Danska นี่ไง เอสโตเนียโป PT EL Netherlands DA CSHU TR SL SK โปแลนด์แล้วก็โรมาเนีย ไม่มีภาษาสวีเดนอยากรู้มันคือใบอะไร Svenska นี่อ่ะ Information från tillverkaren dessa solglasögon เขาบอกว่าอันเนี้ย ป้องกันตาจากแสงแดด EU นี่แบบให้แบบว่าผ่าน อ่ะ ยี่ห้อ Guess นะคะยี่ห้อ สีแดงด้วยดียี่ห้อที่เราชอบ แล้วก็มีอะไรมั่งก็ มีผ้าก็เป็นยี่ห้อ Guess ราคาไม่แพงนะราคาประมาณเท่าไหร่900 Swedish krona อันนี้ก็ยี่ห้อ จากสีสาม อะไร Plombeering for a bit das โอ้สวยเราเลือกเป็นสีแบบเหมือนชาน้ำตาลน้ำตาลมาแล้วก็ เป็นอุ้ยมียี่ห้อเขียน Guess ดูซิดูดีไหม Oh my goodness โอ้ยทำไมมัน เดี๋ยวลองสมมติปล่อยผม <laughs> โอเคก็ได้อยู่ ก็ตอนแรกลังเลระหว่างสีชมพูลังเลระหว่างสีชมพูแล้วก็สีนี้เนาะ <laughs> ก็เลยคิดว่าสีชมพูมัน ไม่ค่อยเข้ากับทุกชุดก็เลยเอาสีทองแล้วก็เลนเป็นสีนี้มา โอเคสวยไหม พาสไหม
Det var narraket fin.
โอเค ส่วนเราเสือ ก็ตอนแรกก็จะซื้อ2อันนะแต่ซื้อมาแค่ อันเดียวเพราะว่าเผื่อถ้าเกิดหมอบอกว่ายังไม่ให้ทำตาอย่างเงี้ย ก็จะสวยได้ ถ้าหมอบอกว่าอดไม่ได้ทำตานะก็อดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ สวยอ่ะเอ้ย แล้วก็มาต่อนะคะมาต่อของเรื่องvinted อันนี้น้องก็ม้วนมาอีกแล้ว แล้วก็ใส่ถุงสีน้ำตาล แบบที่ฉันเคยคิดว่าถ้าสมมติอะคนซื้อของอีฉันฉันก็จะใส่ ถุงแบบสีน้ำตาลแหละ เวลาแกะก็ระวังหน่อยนะเพราะมันเป็นพวกดงเดรส เขาก็ใส่ถุงป้องกันมาโอ้ยสีฟ้านี่มาเร็วสีฟ้าเหมือนเพิ่งสั่งไป วัน3 วันที่แล้วเอง3-4 วันที่แล้วเป็นฟ้าแบบนี้เหรอ ฟ้าแบบนี้ก็โอเค ไม่ชนะ ฟ้าแบบนี้ก็ผ่านเราอยู่นะ เดี๋ยวค่อยลองที่เกียจอ้าวมีป้ายด้วยเหรอเอ้า เขายังไม่ได้ใช้เลยอ่ะมีป้ายติดด้วยโอ้ ใช่ เพราะว่า เออ อมดื่มไปหาแม่นะ เกลือมินเต้เออก้อนหรอก เดี๋ยวค่อยจะไปลองทีหลัง เพราะว่าเดี๋ยวจะ อย่าบอกนะว่านี้มัน ไซส์34อ่ะ เพราะว่าฉัน สั่ง36เพราะว่ามันเขียน S ไงด้วยความ S มันก็ทั้ง34ทั้ง36ก็ยังเรียกว่า S อยู่ แล้วฉันก็ต้องเย็บ แบบติดกระดุมเนี่ย เดี๋ยวฉันจะเย็บกระดุม